เรื่องผีผี เรื่องหัวใจผี ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ พิธานแน่นหน้าอก เมื่ออัตราการเต้นของหัวใจเร็วขึ้น จนร่างทรุดลงกับพื้น ใบหน้าชายหนุ่มเหยเกด้วยความเจ็บปวด โอ้ยช่วยด้วย ช่วยผมที ผมเจ็บหน้าอกเหลือเกิน เขาร้องขอความช่วยเหลือด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง พร้อมทั้งกุมหน้าอกทางด้านซ้าย แล้วทุบเบาๆ ตามหลักที่แพทย์เคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าหากหายใจไม่ออก ก็ต้องใช้มือทุบหรือนวด แต่เขาทำแรงกว่านี้ไม่ได้ เพราะเพิ่งผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจได้ไม่ถึงปีเท่านั้น แต่ก็มีอาการปวดและหัวใจเต้นแรงบ่อยๆ เขาจ่ายเงินล้านกว่าบาท เพื่อได้หัวใจดวงนี้ มาใส่แทนหัวใจดวงเก่าของตัวเอง เกิดอะไรขึ้น ทำไมหัวใจถึงเต้นแรงและปวดอย่างนี้นะ เขายังคงปวดจนแทบหยุดหายใจ นอกจากเขาจะนอนกลิ้งกับพื้นแล้ว ก็คลานไปมา จากนั้นจึงเคาะประตูให้คนที่บ้านได้ยิน ทว่าเขาเห็นเท้าของใครบางคนขวางอยู่ที่ประตู ใครช่วยผมด้วยครับ เขาเงยหน้าขึ้นมอง และเฮ้ย คุณเป็นใคร เข้ามาในห้องผมทำไมครับ พิธานสะดุ้งเมื่อเห็นหน้าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า ผู้ชายคนนั้นมีสีผิวที่ขาวซีดราวกับศพ รูปร่างก็ผอม และมีเลือดไหลหยดลงมาที่พื้น พิธานมองขึ้นไปถึงกับสะดุ้งกับภาพสุดสะพรึง เลือดไหลออกมาจากบาดแผลที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งก็อยู่ตรงหน้าอกด้านซ้าย และเป็นรูโบ เฮ้ย คุณเป็นอะไร เขาถามผู้ชายที่บังอาจบุกรุกเข้ามาในห้องนอนของตนเอง เอาหัวใจของข้าคืนมา ชายคนนั้นพูดเสียงยานคาง พร้อมทั้งยื่นมือออกมา มือนั้นค่อยๆยืดยาวออกมาเรื่อยๆ และเล็บยาวแหลมจนน่ากลัว ช่วยด้วย อย่า อย่านะ ผมกลัวแล้ว เอ็งเอาหัวใจของข้า เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ จากนั้นมันก็พลิกร่างของเขาให้นอนหงาย แล้วเงื้อมือขึ้นสูง เตรียมจะจ้วงลงมาที่หน้าอก แต่พิธานหลบทัน เจ้าคนนั้นจึงพลาด แต่ก็ยังคงเดินเข้ามาหาด้วยจุดประสงค์ร้าย อย่านะ หัวใจอะไรกัน ผมไม่รู้เรื่อง พิธานร้องรั่นด้วยความกลัว เมื่อมันนั่งคร่อมลงบนตัว แล้วเลือดของมันก็ไหลลงมาเปื้อนเสื้อผ้าสีขาว จนชุ่มเปียก พิธานแทบจะอาเจียนกับกลิ่นเน่าเหม็นชวนคลื่นเหียน หัวใจอยู่ในร่างเองไงล่ะ มันคือหัวใจของข้า จงเอาหัวใจของข้าคืนมา เดี๋ยวนี้เลยนะ พิธานกลัวผีจนเกร็งไปทั้งตัว เมื่อมันเงื้อมือขึ้น เล็บแหลมยาวสีดำก็ยาวออกมาเรื่อยๆ จนส่วนปลายติดกับหน้าอกของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่สยดสยองที่สุด ไม่ อย่าทำอย่างนี้ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย พิธานดิ้นไปมา เพื่อให้หลุดพ้นจากเงื้อมมือของปีศาจร้าย แต่มันก็ยังคงกดมือลงมาหนักๆ จนเขาทนไม่ไหว เพราะแน่นหน้าอกและหายใจแทบไม่ออก ข้าจะแหกออกดูและเอาหัวใจกลับคืนมา ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับ ผมกลัวแล้ว ช่วยด้วย พิธานร้องขอความช่วยเหลือจนสุดเสียง โดยหวังว่าจะได้รับความเมตตา จากผีที่กำลังจะเอาหัวใจของเขาออกไป ทว่าพิธานสะดุ้งเมื่อมันจิ้มปลายเล็บแหลมลงมาที่หน้าอก แล้วก็คว้านช้าๆ ปลายนิ้วนั้นก็ค่อยๆเข้าไปในเนื้อของเขา เลือดของเขาก็ออกมาและเปื้อนเสื้อผ้า พิธานร้องด้วยความเจ็บปวดสุดชีวิต เขาเกร็งไปทั้งตัว เมื่อเจ้าผีร้าย มันก็ทำท่าจะดึงหัวใจออกมา โอ๊ย ช่วยด้วย พิธานสะดุ้งสุดตัวกับความเจ็บปวดที่ได้รับ แต่เขาก็พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความฝันนั่นเอง และมันเหมือนจริงมาก จนเขากลัว แต่พิธานก็เจ็บตรงหัวใจ เหมือนว่าถูกทำร้ายอย่างหนัก เราคงไม่สบายจริงๆด้วย พิธานพูดกับตนเองเบาๆ หลังจากทบทวนความฝันชั่วครู่ แต่แล้วหัวใจที่เต้นแรง และเขาก็ตกใจเมื่อมองดูที่พื้น เห็นว่ามีจุดเลือดเปรอะเปื้อนอยู่ อ้าว หรือว่ามันคือเรื่องจริง พิธานถึงกับตาเหลือก เมื่อเจอกับกองเลือด เขาไม่รู้ว่ามันคือเลือดอะไร เมื่อมองไปรอบๆห้อง ก็ไม่เห็นสิ่งที่ผิดปกติ แล้วนี่มันคือเลือดอะไรกันแน่ เลือดของข้าไง เสียงดังปานฟ้าผ่าดังขึ้น พิธานสะดุ้ง ตาเหลือกไม่เห็นร่างใหญ่ผิวคล้ำ ของใครบางคนวูบเข้ามาแล้วยืนตรงหน้า แต่เขาเห็นหน้าคนนั้นไม่ชัด รู้แต่ว่ามีเลือดไหลออกมาเท่านั้นเอง ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย พิธานร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อผีร้ายกำลังแสดงฤทธิเดชที่น่ากลัว ให้เขาเห็นจนสยองขวัญ เอ็งเห็นแก่ตัวต้องการหัวใจผู้อื่นเพื่อรักษาชีวิตตนเองทำให้ชีวิตผู้บริสุทธิ์ต้องจบลง พวกเอ็งดับชีวิตของข้า ถ้าอย่างนั้นก็อย่าอยู่เลย ช่วยด้วย พิธานร้องเสียงหลงเมื่อผีตนนั้นลงมือจัดการเขา โดยเฉพาะเล็บแหลมยาวดำนั้นพุ่งเข้ามาใกล้ๆ และร่างใหญ่ของมันก็สะดุ้งสุดตัว พิธานหายใจหอบทีเมื่อแสงแดดส่องเข้ามาจากกระจกหน้าห้องนอน เขาพลิกตัวหลบแล้วดึงผ้าม่านปิด จากนั้นมองไปที่พื้นด้วยความหวาดกลัว เหตุการณ์สุดสะพรึงที่ผ่านมาเมื่อคืนยังคงประทับอยู่ในความทรงจำ จนทำให้เขาหวาดกลัวที่เห็นเลือดติดอยู่ที่พื้น พิธานรู้ว่าเป็นเรื่องจริง แต่ไม่รู้ว่าเรื่องที่ผีร้ายมาตามทวงหัวใจคืนนั้นคือใครกันแน่ และหัวใจอยู่ที่อกข้างซ้ายของเขา ใช่หัวใจของผีตนนั้นหรือไม่ พิธานจะต้องตามหาความจริงในเรื่องนี้ให้ได้ หลังจากนอนพักอยู่ชั่วครู่ เขาจึงอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมออกไปนอกบ้าน จุดหมายก็คือหมอที่เป็นผู้ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ เขาใช้เวลาเดินทางไม่นานนัก ก็มาถึงบ้านของหมอคนนั้น บ้านหลังใหญ่ที่ภายในดัดแปลงเป็นห้องผ่าตัดสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนอวัยวะภายใน โดยเฉพาะคนไข้ก็จะต้องจ่ายหนัก ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย พิธานสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงคนรับใช้ที่บ้านของหมอ วิ่งหน้าตาตื่นมาที่หน้าบ้าน และเปิดประตูออกมา จากนั้นเธอก็เจอกับเขา เธอจึงร้องขอความช่วยเหลือ มีอะไรหรือครับ คือว่าคุณหมอเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ร้องโวยวายแล้วทุบหน้าอกตัวเองค่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู คุณก็ไปเรียกให้ใครมาช่วยก็แล้วกันนะ ค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ น่ากลัวเหลือเกินค่ะ คนรับใช้วัยกลางคนวิ่งไปที่ถนน เพื่อตามหาคนมาช่วยจัดการกับหมอ พิธานจึงเข้าไปในบ้าน และได้ยินเสียงหมอร้องด้วยความเจ็บปวด ไม่ อย่าทำฉันนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เขามาจ้างให้ฉันทำ หมอนอนอยู่กับพื้น ใบหน้าถลายไปมาจนเกิดรอยถลอก จากนั้นก็มีเลือดออกมาเป็นหย่อมๆ คุณหมอครับ เกิดอะไรขึ้นครับ พิธานเข้าไปนั่งใกล้ๆแล้วถาม หมอคนนั้นหันมามอง แล้วสะดุ้งสุดตัว เฮ้ย กลัวแล้วกลัว อย่านะ ไม่ต้องกลัวครับ ผมพิธาน คนที่หมอผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจให้ไงครับ มันมาตามทวงหัวใจคืน แล้วมันจะฆ่าฉัน โอ้ย เดี๋ยวมันก็จะมาอีกแล้ว หมอลุกขึ้นนั่ง ยกมือกุมขมับ จากนั้นก็ร้องจนเสียงหลง พิธานคิดว่าหัวใจที่อยู่ในอกของเขาจะต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล หัวใจของผมดวงนี้เอามาจากไหนครับ พิธานจึงถามบ้าง หมอคนนั้นถึงกับทำตาเหลือก ผมไม่รู้ มีคนหามาให้ และผมก็จ่ายเงินเข้าไป ใครกันที่เอามา พิธานพยายามคาดคั้นเอาความจริง เพื่อหาต้นตอของผีที่มาทวงหัวใจคืน ผมบอกคุณไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวพวกมันจะตามมาฆ่าผมที่บอกเรื่องนี้ออกไป หมอมีอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด พิธานจึงรู้แล้วว่า พวกที่หาหัวใจมาให้หมอ จะต้องเป็นพวกที่ทำธุรกิจมืด ถ้าหมอไม่บอกผมแล้วก็ เราจะถูกเจ้าของหัวใจเล่นงาน ถ้ารู้ว่าใครไปเอาหัวใจของเขามา และเอามาโดยวิธีไหน บางทีอาจจะช่วยแก้ไข ไม่ให้ผีมาเล่นงานเราก็ได้นะครับ หลังจากพิธานพูดจบ หมอสั่นไปทั้งตัว แล้วส่งเสียงร้องโหยหวน คู่หนึ่งจึงสงบสติอารมณ์ เอาละผมจะบอกคุณก็แล้วกัน นี่คือที่อยู่ของพวกเขา เพียงไม่นาน พิธานด้อมๆมองๆที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีรั้วรอบขอบชิด เขาหาทางที่จะเข้าไปข้างใน แต่แล้วก็มีเสียงรถแล่นใกล้เข้ามา พร้อมกับแสงไฟสาดกระจ่าง พิธานหลบอยู่หลังพุ่มไม้ข้างรั้ว เขามองเห็นรถตู้สีขาวใหม่เอี่ยม จอดที่หน้าประตู และประตูถูกเปิดออก รถคันนั้นก็แล่นเข้าไป แต่ไม่ปิดประตู พิธานจึงถือโอกาสตามเข้าไป โดยบังตามเสาไฟและพุ่มไม้ ประตูรถตู้เปิดออก พร้อมกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้น อย่า อย่าทำผม ผมกลัวแล้ว โธ่เอ้ยไอ้กระจอก เอ็งจะร้องทำไมวะ คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างเอ็ง อยู่ไปก็รกโลกเปล่าๆ เสียชีวิตไปแล้วก็เอาหัวใจให้คนอื่น ให้ใช้ยังจะดีกว่านะ ไม่ พวกคนเลว อย่าทำข้านะ ผู้ชายร่างผอมสูง ถูกกระชากลงจากรถ ตาทั้งสองข้างถูกปิดด้วยผ้า พิธานเห็นเสื้อผ้าของผู้ชายคนนั้นทั้งเก่าและขาดวิ่น และผู้ชายคนนั้นถูกผู้ชายสองคนจับแขน เอาไว้คนละข้าง อีกคนเป็นผู้ชายร่างใหญ่ ผิวคล้ำ ได้เดินตามหลัง เอ็งจะแหกปากร้องทำไมวะ ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว ขอหัวใจให้พวกฉันเถอะ หัวใจดวงนี้ขายได้หลายแสนเชียวนะ ไม่ อย่า อย่าทำผม ไม่ว่าเขาจะร้องขอความช่วยเหลืออย่างไร แต่ไม่มีใครสนใจ ชายคนนั้นถูกฉุดกระชากลากถูเข้าไปในบ้าน ซึ่งเปิดประตูรอเอาไว้แล้ว พิธานจึงถือโอกาสตามเข้าไปเงียบๆ อยากรู้ว่าคนพวกนี้จะทำอะไรคนร่างผอม และเห็นว่าพาผู้ชายร่างผอมไปยังห้องห้องหนึ่ง ภายในทำเหมือนกับห้องผ่าตัด และมีผู้ชายสวมชุดกราว เหมือนกับหมอยืนอยู่ เอามันนอนลงที่เตียงนั่น ผู้ชายร่างใหญ่ออกคำสั่งด้วยเสียงเหี้ยมเกรียม และชายร่างผอมผู้น่าสงสาร ถูกจับขึงพืชบนเตียง จากนั้นชายชุดกราวก็จัดการทำให้เขาสลบ เราจะช่วยเขายังไงดีนะ พวกของมันมีเยอะเหลือเกิน พิธานพยายามหาทางช่วยเหลือ ผู้ชายคนนั้นด้วยความสงสาร แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร กระทั่งเห็นผู้ชายร่างใหญ่เดินมาใกล้กับเคาน์เตอร์ที่เขาหลบอยู่ มันวางปืนเอาไว้ แล้วเดินกลับไปที่ร่างของเหยื่อเคราะห์ร้ายคนนั้น พิธานจึงหยิบปืนมาถือเอาไว้ และคิดว่าจะเอาปืนขู่พวกมัน แล้วช่วยผู้ชายคนนั้นให้รอดพ้นจากการถูกทำร้าย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะผ่าตัดแล้วเอาหัวใจของผู้ชายคนนั้น พิธานสะดุ้งด้วยความตกใจ เมื่อเห็นคนชุดกราวถอดเสื้อของผู้ชายเคราะห์ร้าย แล้วเอามีดผ่าตัดออกมา จากนั้นจ่อลงที่หน้าอกด้านซ้ายของผู้ชายคนเดิม และก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการผ่าตัดถูกลำเลียงใส่ถาดเข้ามา ความกลัวของเขาเป็นความจริง เมื่อผู้ชายคนนั้นถูกผ่าตัด พิธานทนไม่ได้อีกต่อไป เขาจึงจ้องปืนไปที่พวกมัน พร้อมกับตะโกนเสียงดัง บอกให้พวกมันหยุด หยุดนะ อย่าทำเขา ไม่อย่างนั้นฉันยิงจริงๆด้วยนะ พิธานตะโกนเสียงดัง ให้พวกมันหยุดกระทำความชั่ว แต่ไม่มีใครสนใจ การผ่าตัดจึงดำเนินต่อไป พิธานจึงเข้าไปใกล้ๆด้วยความโกรธ ฉันยิงจริงๆด้วยนะ หลังจากพูดเสียงดัง ผู้ชายตัวใหญ่หันมามอง แล้วเดินมาใกล้ๆ พิธานจึงยกนกปืนขึ้น เตรียมท่าจะยิง แล้วคนตัวใหญ่ก็เดินผ่านทะลุร่างเขาออกไป เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงเดินทะลุตัวเราไป อ้าว แล้วไอ้คนถูกผ่าตัดหัวใจลุกขึ้นมานั่ง และก็บีบคอพวกมันทุกคน พิธานกลัวจนสุดขีดกับเหตุการณ์สยดสยอง คนไร้หัวใจมีเลือดออกมาจากบาดแผลที่หน้าอก และเขาก็ลงมือทำร้ายทุกคนจนสิ้นชีวิต รวมทั้งเจ้าคนตัวใหญ่ที่เข้ามาในห้อง ก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเช่นกัน พวกเองทำร้ายข้าและควักหัวใจออกมา พวกเองก็ต้องชดใช้กรรมด้วยชีวิตเช่นกัน อย่าครับ อย่าทำร้ายเขา พิธานห้ามคนที่ถูกควักหัวใจ ซึ่งมันก็จัดการดับชีพของคนร่างใหญ่จนเสียชีวิตไปแล้ว จากนั้นมันก็หันมามองเขาด้วยสายตาขุ่นขวาง เองก็อีกคน สมควรตาย หัวใจมีปัญหาก็ใช้อำนาจเงิน ให้คนเข้าหาหัวใจมาเปลี่ยน ไอ้พวกคนเลวนี่ก็เคยลักพาตัวข้า พาขึ้นรถตู้ แล้วก็มาผ่าตัด เอาหัวใจข้าไปให้เองยังไงเล่า ฮะ นี่คือเรื่องจริงหรือ พิธานตกใจ ต่อความจริงที่ได้รู้ หัวใจที่เต้นเร็วๆอยู่ในอกก็คือหัวใจของผู้ชายคนนี้ และมันก็เปลี่ยนร่างเป็นผีที่น่าเกลียดน่ากลัว พวกที่นอนตายก็พากันลุกขึ้นมา แล้วเดินตัวแข็งทื่อเข้ามาหาพิธาน ผมไม่รู้ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ผมจะทำบุญไปให้ กับคุณเจ้าของหัวใจก็เหมือนกัน ผมสัญญาว่าจะรักษาหัวใจดวงนี้ เอาไว้ให้ดีที่สุด ไม่ ข้าจะเอาหัวใจคืน คุณจะฆ่าผมหรือครับ ใช่ เองก็ต้องตายเหมือนกับไอ้พวกนี้ รวมทั้งหมอที่ผ่าตัดใส่หัวใจให้เองด้วย ฉันจะไปจัดการมัน ผีร่างผอมกระโจนเข้าใส่ พิธานหลับตานิ่ง ยอมรับต่อความตาย และสวดมนต์พร้อมกับแผ่เมตตาให้มัน และเขารับรู้ถึงความเจ็บปวดที่หัวใจอย่างรุนแรง เขาคิดว่ามันคงจะต้องแทงเล็บแหลมเข้าไปข้างใน แล้วก็เอาหัวใจคืนไป แต่แล้วเขาก็สะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงคนเรียกดังๆ คุณมายืนทำอะไรอยู่หน้าบ้านหลังนี้คะ เวลากลางคืนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หรอกค่ะ พิธานหันไปมอง จึงรู้ว่าเขายืนอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ ตรงประตูรั้วมีกุญแจดอกใหญ่คล้องเอาไว้ เขาแปลกใจที่ไม่ได้เข้าไปภายในบ้าน มีอะไรหรือครับ ก็บ้านหลังนี้ผีดุสิคะ เมื่อไม่นานมานี้ มีคนตายตั้งหลายคนแน่ พิธานรีบขับรถออกไปจากที่ตรงนั้นแล้วเข้าไปในวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเปิดให้คนเข้าไปทำสมาธิในโบสถ์ทั้งกลางวันและกลางคืน พิธานนั่งสมาธิแล้วส่งส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณทุกดวงที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหัวใจในอกของเขา